ความกังวลว่าด้วยเรื่องการเปิดตัวเครื่องชนอนุภาคขนาดใหญ่ขององค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรป มนุษย์เราได้เข้าสู่ยุคใหม่ของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แล้ว ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางอย่างแปลกๆ
พวก ฉันว่านี่ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดพวกเขาสร้างหลุมดำขึ้นมาล่ะ
คือเรื่องนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองไปแล้ว
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะ จะเป็นยังไงถ้าหากพวกเขากระตุ้นมัน และสร้างหลุมดำขนาดยักษ์ที่กลืนกินโลก โดยที่เราไม่รู้ เพราะเราติดอยู่ในภาวะเอกฐานและห้วงเวลาที่กำลัง
พวก ฉันโคตรตื่นเต้นเลย เราจะบดขยี้อะตอมด้วยกัน คงไม่เกิดหลุมดำหรอกมั้ง
รู้ไหมอเมริกาชีวิตมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากกว่าการสร้างความหวาดกลัวไปเรื่อยและทำลายสิ่งต่างๆรอบตัวนะพวก
แหมเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
นี่ออสเตรเลีย ดูนั่นสิ เครื่องตรวจจับที่นายคิดขึ้น
ออสเตรเลียน่าทึ่งมากที่นายสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้โดยอ้างอิงการตอบสนองของจิงโจ้ คิดได้ยังไงเนี่ย
แหมพอเถอะฉันเขินจะแย่แล้วนะเฮ้ยเขิน
นี่แคนาดา นายมีแม่เหล็กนั่นใช่ไหม
แหงอยู่แล้วล่ะพวก เฮ้ยยะฮ่าฮ่า
ว้าว สุดปัง เย้
โอเคเพื่อนๆทุกคนเอ๋ย มีใครในนี้พร้อมที่จะใช้เครื่องอนุภาคระดับพันล้าน ในการยิงลำแสงขนาด สองมิลลิเมตร เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ แม้จะชิบหายบ้างก็เถอะ
เห็นมาการทำลายทำให้เกิดสิ่งใหม่
โอ้ย
พวกเราทุกคนมาดูโครงสร้างของจักรวาลนี้กันดีกว่า
<laughs> ถ้าไม่โดนหลุมดำดูไปซะก่อนนะนะ <laughs> ฮะ
กดเลย
ลาก่อนป้าป๋า
ไม่ เอากลับมา เอามันกลับมา สร้างหลุมดำใหญ่
ๆ เออเจ้าโวยวายทำไม เราไม่ได้ทำการทดลองนี้ขึ้น เพื่อสร้างหลุมดำสัก
ฉันบอกให้เอามันกลับมาไง ไอ้กรวก